ดอกมะลิสวยๆค่ะคุณผู้ชม
มะลิหอมหอมอ่ะ
อาภรณ์ชาแนลค่ะ พามาชมดอกมะลิสวยๆค่ะ นี่ค่ะ เขียวสดงดงามมากๆค่ะ หลังจากฝนตกดอกมะลิก็เนี่ยค่ะ แตกยอดแล้วก็ออกดอกออกมาเยอะมากค่ะ สวยงามมาก ดอกมะลิสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ยังมีคุณประโยชน์คุณคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ดอกที่แก่ๆมีสีเหลืองเข้มๆนั่นนะคะ แก่ๆก็เก็บไปตากแดดตากแห้งค่ะคุณผู้ชมเก็บไปตากแห้งแล้วก็นำดอกมะลิเนี่ยค่ะ มาแช่น้ำทำเป็นอ่าเขาเรียกว่ากระสายยา แช่น้ำในที่นี้ที่นี้ก็คือนำน้ำไปผสมอ่าอ่ายาหอมแล้วก็ ยาเขียวใบโพธิ์ช่วยเรื่องอ่าการแก้ร้อนใน แก้ร้อนในกระหายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยได้ดีมากๆค่ะ ช่วยได้ดีมากๆ คุณผู้ชมทดลองลองใช้ดูนะคะ ถ้าบ้านใดมีดอกมะลิให้ดำอ่าดอกแก่ๆที่เห็นอยู่เหลืองๆเข้มๆเหี่ยวๆเนี่ยค่ะนำไปตากแดดค่ะคุณผู้ชมตากแดดให้แห้ง แล้วก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ เพราะว่าหายากมากเก็บไว้ ถ้าไปซื้อตามอ่าร้านร้านขายยาก็จะแพงมากค่ะ